อธิษฐานธรรม ธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจ ธรรมเป็นที่มั่น หลักธรรมที่ใช้ตั้งตัวให้มั่น หรือเป็นที่ตั้งตัวให้มั่น เพื่อจะสามารถยึดเอา หรือลุถึงผลสำเร็จที่เป็นจุดหมาย เฉพาะอย่างยิ่งพระภิกษุใช้ตั้งตัวเพื่อจะบรรลุอรหัตผล มี4อย่างคือ 1. ปัญญา 2. สัจจะ 3. จาคะ 4. อุปสมะ หรือสันติ นิยมเรียกชื่อเต็มของแต่ละข้อว่า ปัญญาธิฏฐาน สัจจาธิฏฐาน จาคาธิฏฐาน อุปสมาธิฏฐาน และเรียกรวมว่าอธิษฐาน4หรือจตุราธิฏฐาน ทั้งนี้มีหลักการปฏิบัติตามพุทธพจน์ว่า 1. พึงไม่ประมาท หมั่นใช้หมั่นพัฒนาปัญญา 2. พึงรักษาอนุรักษ์สัจจะ 3. พึงเพิ่มพูนจาคะ 4. พึงศึกษาสันติ